ทำยังไงก็เปลี่ยนชื่อช่องไม่ได้ ระวังเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ระบบขึ้นมาบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนชื่อช่องต้องเข้าไปแก้ไขที่ TikTok Shop Seller Center เพื่อเปลี่ยนชื่อช่องของคุณ ถ้าเกิดเราเอาช่อง TikTok ของเราเนี่ยไปเชื่อมโยงกับร้านค้าเป็นแบบ Official ไว้ ชื่อช่องของเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกับร้านค้าอัตโนมัติ สมมตินะพี่เปิ้ลตั้งชื่อร้านค้าตัวเองว่าพี่เปิ้ลเขียวรอยจังฮู้ แล้วเอาช่องพี่เปิ้ลเขียวสอน TikTok ช่องเนี้ยไปเชื่อมโยงกับร้านค้า ชื่อช่องพี่เปิ้ลเขียวสอน TikTok จะเปลี่ยนเป็นชื่อพี่เปิ้ลเขียวรอยจังฮู้อัตโนมัติเลย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่อีกครั้งหนึ่งต้องไปกดยกเลิกการเชื่อมโยงก่อน แต่ทีนี้ให้มั่นใจว่าเราอ่ะจะใช้ชื่อช่องไหนกันแน่ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยๆ จะทำให้เพื่อนแล้วก็ลูกค้าเนี่ยหาเราไม่เจอจำเราไม่ได้ และอัปเดตล่าสุดก็คือจะยกเลิกการเชื่อมโยงกับร้านค้าเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยใช้เวลา 24 ชั่วโมงหลังจากที่เชื่อมโยงสำเร็จแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น 48 ชั่วโมง ยกเลิกการเชื่อมโยงได้สูงสุด 13 ครั้ง ภายใน 180 วัน 3 ครั้งสำหรับบัญชี Official และ 10 ครั้งสำหรับบัญชี Marketing คลิปหน้ามีเรื่องมาอัปเดตอีกค่ะ กดติดตามช่องพี่เปิ้ลเขียวไว้ได้ค่ะ